การกลับมาของข้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Shamoy นะคะวันนี้นะคะพวกเรามากับ combo นะคะ Alice Elsu แล้วก็ยุยนะคะตัวเก็บดาวเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่เอาไปเล่นนะคะ combo นี้เนี่ยเป็นตัวการันตีเลยนะคะว่าดาวคุณต้องขึ้นแน่นอนนะคะ by สตรีมเมอร์หลายๆท่านนะคะเขาพูดกันกับมือนะคะว่า combo นี้โหดจริงโหดจังนะคะเพื่อนๆค่ะแนะนำนะคะให้เอาไปเล่นตามได้นะคะมาถึงนะคะก็นี่เคลียร์ creep ไปก่อนนะคะช่วยยุยเคลียร์ creep นะคะ โอ้อีหาลูเมียนะคะช่างมันนะคะเดี๋ยวมันก็โดน nerf นะคะจังหวะนี้นะคะเราจะไปดู buff ฟ้าสักนิดนึงนะคะพอกรุบกริบนะคะอ้าวไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าฟาร์มเขามี punish นะคะมาตีปูช่วยต่อนะคะยุ้ยเนี่ย damage ใกล้ๆค่อนข้างที่จะโดนยากนะคะตกบนเออค่ะลืมพิมพ์ค่ะไม่เป็นไรนะคะยุ้ยพิมพ์ให้แล้วนะคะวันนี้นะคะยุ้ยไม่รอนะเขาแต่อย่างใดนะคะช่างมันนะคะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นบนไปช่วยกดเลน carry นะคะลูเมียเขาก็ขึ้นบนเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ้าวมาถึงนะคะเอลสูจะตายห่าแล้วนะคะจุดนี้เราปาไม่โดนนะคะจุดนี้นะคะเราวิ่งก่อนเลยนะคะช่างแม่งมันนะคะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายแล้ว ทำไมอลิสเล่นยากจังเลยอ่ะพอมันไม่มี ulti แล้วมันไม่มีใบนะคะนี่เราลัดที่เอนโซได้นะคะด้วยความน่ารักของอลิสนะคะตอนนี้นะคะเอนโซวิ่งเข้ามาน่ากลัวจัดนะคะนี่เขาอยู่ในพุ่มนะคะอยู่ในพุ่มนะตาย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 อุ้ยอยู่ในพุ่มเรา flick เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ flick เนี่ยเราอาจจะตายได้นะคะ damage เอนโซกับอายะมันปิดพออยู่แล้วเนาะจังหวะนี้เขาจะเอามังกรนะคะแล้วเรายังไม่สี่เลยอ่ะต้องอย่าเพิ่งใจเสียนะคะจุดนี้ โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเรา
ความมีลูเมียนะคะ ความเราก็เล่นโหดมากเลยนะ สามารถลาดได้ด้วยนะคะ เล่นดีจริงๆ โอ้โห มอทอสอาญาคือดุจริงๆค่ะ ฝั่งเขาก็คอมโบนะคะ มอมอทอสอาญาลูเมียเนี่ย เปิดคลิปมานะคะ ด้วยการ first blood ไปหนึ่งตัวนะคะ แบบสวยๆนะคะ ถามว่าฝั่งมันโดน first หรือเปล่านะคะ ตัวกูเองนี่แหละค่ะที่โดน first นะคะ ต้องมีสมาธิกับเกมนะคะ เกมนี้ โอ้โห ตายแล้ว เอนโซได้ object ไปนะคะ Dark Slayer เป็นไง เอลสุจะวิ่งมาทันไหม เอลสุ วิ่งไม่ทันเราตันคลิปไปก่อนนะคะ
โจมตี
จังหวะนี้ยุ้ยทิ้งคลิปกลางเข้าพอดีนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก็ไม่ได้เงินสิคะ แวนการ์ดนะฮะ เราต้องเคลียร์แวนการ์ด นี่ ตันหนึ่งช็อต สวยๆ ถ้ายุ้ยตามนะ บอกเลยตะเกียะนะคะ โอ้โห กูเองแหละ กูเอง กูโดนเองแหละ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่นี่ตันแล้ว ตันสวยมาก อือหือ โดนไหมโดนค่ะ
You're not worthy.
โอเค ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้คอมโบก็กูดาวนานนะ ก็รอมีตังมีของนะคะ
I have your back.
คอมโบนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Get you.
นี่เดี๋ยวสุเราก็เล่นดีนะคะ แม่นมากเลยนะคะ คอมโบนี้นะคะ ไม่ได้ทำหาเลยเลยค่ะ ตอนนี้ เพื่อนแบกจัดๆเลยค่ะ กลับแล้ว เอนโซกับอาญานะคะ แล้วฝั่งเราก็มาปิดนะคะ เอลสุใจเริ่มแบบไม่ดีแล้วนะคะ รวมตัวนะคะ จุดนี้
I have your back.
นี่นะคะ เข้าไปตันในป้อมเลยนะคะ กูทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ เจ็บชิบหายเลย
Cloud of iridescence.
โอ้โห หนึ่งเม็ดนะคะ เข้าหน้านะคะ มันนะ เข้าหน้ากูเนี่ย อืม
Oh, the chickadees are singing.
ถูกยิงไม่ค่อยโดนเลยค่ะ ฝั่งนั้นนะคะ ไม่เหมือนเอลสุของเรานะคะ
กลับไปกันบ้าน
โอ้โห สวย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 จริง
Chickadee
ตันให้แบบสวยๆ มันแข็ง มันแข็ง โอ้โห
กำลังไป
ทีเดียว ทีเดียว อู้ มันมีโล่แบบมหาศาลนะคะ ทุกความเป็นอาญา ถ้ายุ้ยปลาโดนสี่เม็ดน่าจะตาย ยังมานาหมดค่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่มานาเราหมดนะคะ เราต้องกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ป้อมกลางนะคะโดนแห่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเลนล่างเนี่ยไปปิดนะคะมอดทอดกันถึงสามตัวนะคะ และเอนโซเนี่ยก
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
็ ตามมานะคะที่ตามหน่อยค่ะ ตามเลยลูก เอามันลูก เอามันค่ะลูก โอ้ตายแล้ว นี่ของแม่ นี่ของแม่
Chiming chorus.
มันล้างนะคะ เอนโซล้างนะคะ เราก็มีล้างเหมือนกัน โอเค นี่แค่กูรับให้ขนาดนี้นะคะ อ่ะสวยนะคะ แลกกันไป พอเกิดมาตอนนี้นะคะ Dark Slayer ก็เกิดแล้วนะคะ ตายไปแล้วสองตัวนะคะ อลิส
An enemy has been defeated.
วันนี้ก็ให้น้องๆได้ เฉิดฉายนะ
You should unravel in the books.
คะ
Whistling to the stars!
An ally has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย อืมหลบกิโลเมียดีๆนะคะตะกี้อลิสซิกแซก
Oh, the chickadees are singing. Hey, chiming chorus!
เรามีล้างค่ะ เรามีล้าง เอามันอาญาเอามันโอ้โหกูกดล้างวิ่งเลยค่ะ
Whistling to the stars!
นี่เอนโซแม่งผิวจัดเลย
Chickadee swoop!
โอ้ผิวมากนะคะ เอลดีจัด
Sarah's Pavilion is the most soothing place in all of the
พูถูยุ้ยสเต็ปโหดมากเลยค่ะ เลิศมาก ปังปุริเย่นะคะ เอนโซกำลังจะเข้ามา ล้วงยุ้ย ไม่หรอกมันล้วงกูนี่แหละ
Get you!
ไปแล้วค่ะ เลือดเราไม่พร้อมเราก็กลับนะคะ
Doesn't take
นาคอสเข้าไปในจังหวะนี้นะคะ เก็บสองตัวได้สวยงามนะคะ เหลือเอลสุ เอลสุถ้ายุ้ยปลาโดนเต็มเม็ดเต็มเหนียว เอลสุมันก็แค่ของหวาน จังหวะนี้นะคะ เอลสุฝั่งเรานะคะ ฟิกเข้าไปนะคะ
ไปกันบ้าน
ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเช่นกันนะคะ อือหือ โอ้โห ตายแล้ว เจ็บ เนี่ยมัวแต่พิมพ์นะคะ เอลสุเรามัวแต่พิมพ์นะคะ รู้เลยนะคะ ว่าน้องกำลังพิมพ์อยู่แน่ๆนะคะ โอ้ตายตาย อุ้ยโหดโหดมาก ยุ้ยโหดจัด ตายคาบ้านเลยอ๋อไม่ใช่นะคะ คิดไปเองนะคะ เอลสุโดนทีครึ่งหลอดนะคะ ขอนอนในบ่อเลยเหรอ นี่อลิสเราเกิดมากนะคะอลิสมันเป็นตัว late game ที่แบบน่ากลัวมากๆนะคะ คอมโบนี้การันตีหนึ่งดาวนะคะถ้าเอาไปเล่นนะ พูดตรงๆแม่งแอบยากอยู่เหมือนกันนะคะ มันยากที่ตัวอลิสเองหรือว่ายากที่ใครเองวะเนี่ย โอ้โหมันแบบมันซิกแซกมันยกนู่นยกนี่อ่ะถ้ามันโดนเต็มๆอ่ะแป๊บเดียวแหละอ้าวไม่โดนนะคะตะกี้ แต่นาคอส เข้ามาให้สวยงาม ตัวคอมโบตายห่าหมดเลยค่ะตอนนี้ เหลือเพื่อนๆที่กำลังไปรับความหวังของพวกเรานะคะ เจออิลูเมียยกเข้าไปนะคะนาคอสกับลีโดจะทำอะไรได้ อืม แสงศักดิ์สิทธิ์ แสงศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่โดนผลักโดนยกโดนผลักโดนโล่เข้าไปอีกอ้าวหอยกูเกิดพอดี โดนอิลูเมียพลิกเข้ามานะคะ skill แบบสวยๆ
I have your back. Whistling to the stars. This will get you.
โอ้โหอีหอยรอด เอลสู flick ไปอีกแล้วนะคะเอลสูของเราเองนะคะ flick ยิงนะคะจุดนี้ flick ซูมแบบช่ำๆ
Have you been to the roof up here? The view's breathtaking.
ฝั่งมันก็เอลสูเหมือนกันนะคะ เอลสูเราโอเค เลิศเลิศเลิศ
Essence.
เอนโซลึกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมครับว่าเอนโซโคตรลึก
Curator doesn't take
นี่โดนหนึ่งเม็ดนะคะโคตรเจ็บ เนี่ยไอลูเมียก็แรงว่ะ ถ้ามีเอลสูนะคะเราไม่ต้องเอาหน้าไปเช็คพุ่มนะคะอลิตะ เราเล่นโรมมิ่งก็จริงนะคะแต่เราไม่ได้เล่นแท้งนะคะ โอ้โหนี่เราหลบก่อนเลยค่ะเราหลบก่อนนะคะ ไปละวิ่งไปละ สภาพชีวิตของพวกเรานะคะตอนนี้โมทอสคือถึกมาก โมทอสแต่นาคอสเข้าไปแล้วนะคะโมทอสคือแบบ โมทอสคือฉ่ำ โอ้โหเฮีย
An enemy has been defeated.
อายะตายค่ะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
This will get you.
นี่นี่พี่สโลว์ให้อยู่ค่ะ โอเค สวยนะคะ เราก็ได้หมดเลยนะคะ ค่อนข้างคุ้มค่า เหลือเอลสูตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยงไอแอนติไว้นะคะ เราจะกดเขาเพื่อเอาป้อมนี้นะคะ เพื่อนๆ โอ้โห เราต้องเราต้องกดเอลสูนะคะ นี่ ไอ้เหี้ยกดไม่โดนค่ะ โอเค จบไปนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคะคอมโบนี้นะคะเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคะเกมนี้นะคะกับสู้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไม่ต้องกดแชร์หรอกอายเขานะคะ กดไลค์ก็พอละนะ มาดูกันนะคะ ว่าใครได้ เอ็ม วี พี นะคะเกมนี้นะคะ โอ้เป็นทางด้านของนาคอนนะคะนาคอนโคตรแบกเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้คะแนนที่สามไปนะคะทำไมยูได้คะแนนน้อยสุดวันเนี้ย โอเค เราทำ damage น้อยสุดนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ